สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ในตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวขององค์เกณฑ์ต่ออีกหนึ่งตอน ซึ่งจะเป็นตอนจบของเรื่ององค์เกณฑ์นะครับ ก็ลองติดตามกันได้เลย เราผ่านเรื่องราวขององค์เกณฑ์มาแล้วสองตอน ในตอนที่สามนี้ก็จะลงลึกไป เพื่อให้ท่านที่สนใจได้ศึกษาถึงเรื่องราวขององค์เกณฑ์ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ ดวงชะตาได้อย่างถูกต้องแม่นยำลึกซึ้ง เพราะในตอนที่สามนี้จะศึกษาลงไปถึงการให้คุณขององค์เกณฑ์ ในรูปแบบต่างๆ เพราะส่วนใหญ่ที่ศึกษากันมาหรือมีเผยแพร่ในองค์เกณฑ์ทั่วๆไปก็มักจะอธิบายว่า ดวงที่ได้องค์เกณฑ์นี้ดีแน่ๆ แต่จะมีน้อยมาก ที่จะอธิบายเพิ่มเติมให้เขาเข้าใจว่า ดีแบบไหนดีอย่างไร หรือจะดีตอนไหน ทำให้ผู้ที่มีดาวได้องค์เกณฑ์มีคำถามมากมายที่อยากทราบ เช่น จะให้คุณอย่างไรกับเจ้าชะตาบ้าง ให้คุณมากหรือให้คุณน้อย หรือองค์เกณฑ์จะให้คุณเมื่อไหร่ ช้าหรือเร็ว องค์เกณฑ์จะช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าชะตาอย่างไร หรือองค์เกณฑ์จะช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าชะตาได้นานแค่ไหน นอกจากคำถามข้างบนที่ยกมาแล้วยังมีรายละเอียดอีกมากที่เชื่อว่า ท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยอยากทราบในรายละเอียด ในโอกาสนี้ทางช่องสาระสำราญโดยรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ก็จะนำมาให้ท่านได้ศึกษา ในประเด็นต่างๆที่สัมพันธ์กับเรื่องขององค์เกณฑ์ เพื่อให้ท่านสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำต่อไป เมื่อต้องการอ่านความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์กับเรื่องราวต่างๆในพื้นดวงชะตา เรื่องสำคัญที่ท่านต้องอ่านพื้นดวงชะตานั้นให้เข้าใจก่อนสามเรื่องด้วยกัน ก็คือ เรื่องแรกลัคนาสถิตราศีอะไรจัดเป็นกลุ่มราศีอะไร เป็นราศีแบบไหนอยู่ในราศีธาตุอะไร เป็นภพเรือนอะไรของลัคนาโลกรวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้องกับลัคนาที่สถิตอยู่ในราศี นั้นๆเรื่องที่สอง ก็คือเรื่องของราศีเป็นองค์เกณฑ์ในราศีแบบไหน เป็นภพเรือนอะไรในดวงชะตา รวมถึงรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับราศีนั้นๆเรื่องที่สามก็เป็นเรื่องดาวตนุรักษ์เป็นดาวอะไรมีคุณสมบัติอย่างไรจัดเป็นดาวธาตุอะไร ตำแหน่งที่ไปสถิตอยู่เข้มแข็งหรืออ่อนแอมีดาวอื่นอยู่ด้วยหรือไม่ เป็นดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่สมพลหรือไม่นะครับ สถิตอยู่ที่ราศีไหนจัดเป็นกลุ่มราศีอะไร เป็นราศีธาตุอะไร รวมไปถึงรายละเอียดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับดาวตนุลักษ์ของเจ้าชะตานั้น ถ้าได้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆแล้วท่านก็สามารถนำเอารายละเอียดนี้มาใช้ร่วมในการพยากรณ์ เมื่อท่านได้อ่านความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์ กับเรื่องราวต่างๆบนพื้นดวง ชะตานั้นได้ จุดแรกเราลองมาดูความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์กับราศีสามแบบ จากดวงชะตาที่ได้องค์เกณฑ์ถ้าท่านอยากทราบรายละเอียดขององค์เกณฑ์ในดวงชะตานั้นให้มากขึ้น ก็จะต้องอ่านความสัมพันธ์ระหว่างองค์เกณฑ์กับเรื่องต่างๆในดวงชะตา ซึ่งจะเริ่มจากความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์กับราศีสามแบบ ท่านคงยังจำกันได้นะครับก็คือมี จรราศีสถิระราศีและทวิภาวะราศี โดยดวงชะตาที่ได้องค์เกณฑ์ในราศีแบบไหนองค์เกณฑ์นั้นก็จะส่งผลลัพธ์ในรูปแบบลีลาของราศีแต่ละแบบนั่นเอง นอกจากนี้ก็ต้องตรวจดูด้วยว่าลัคนาและดาวตนุลักษ์ของเจ้าชะตานั้น สถิตในราศีแบบไหนประกอบไปด้วยเช่นกัน ในเรื่องขององค์เกณฑ์เคล็ดลับสำคัญของเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่ที่ลัคนาและดาวองค์เกณฑ์เท่านั้นนะครับ ต้องไม่ลืมว่ายังมีดาวตนุลักษ์ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญขององค์เกณฑ์เลยทีเดียว ลองพิจารณาจากตัวอย่างที่ยกมาในดวงชะตานี้ เจ้าชะตามีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ไม่มีดาวใดๆกุมลัคนาอยู่ได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์ ลองอ่านเรื่องราวของดวงชะตานี้เกี่ยวกับองค์เกณฑ์แบบง่ายๆก็คือ ดาวศุกร์ เป็นองค์เกณฑ์ได้มาตรฐานเกษตราธิบดีเป็นเจ้าเรือนภพสาชะและภพกัมมะ ส่วนดาวตนุลักษ์ก็คือพระอาทิตย์ ไปสถิตที่ราศีธนู เป็นมาตรฐานยาจกโชคภพปุตตะ ที่เป็นเรือนของดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวคู่มิตรกัน ส่วนดาวเสาร์เป็นจตุเกณฑ์อยู่ที่ราศีกันภพกดุมภะ เจ้าชะตามีลัคนาสถิตอยู่ที่สถิระราศี ได้องค์เกณฑ์ ซึ่งแสดงถึงความมั่นคงและยั่งยืนแต่ดาวตนุลักษ์ คือพระอาทิตย์ ไปสถิตในทวิภาวะราศี ได้มาตรฐานยาจกโชค บ่งบอกว่าถึงแม้กรรมเก่าหรือบุพกรรมจะกำหนดให้เจ้าชะตามีครรลองชีวิตที่มั่นคงแต่ตัวเจ้าชะตาเองคือดาวตนุลักษ์นะครับ ก็จะพาตัวเองไปกระทำเรื่องต่างๆ ที่ทำให้ครรลองชีวิตตนเองลุ่มลุ่มดอนดอนไปตามปัจจุบันกรรม ดวงชะตานี้ยังมีดาวเสาร์เจ้าเรือนภพอริที่เป็นดาวโทษทุกข์สถิตอยู่ที่ภพกระดุมพระ ทำมุมจตุเกณฑ์กับดาวตนุลักษ์อีกด้วย เรียกว่าถ้าเป็นดวงชะตาตามปกติ คงต้องตกระกำลำบากครรลองชีวิตคงลำบากชอกช้ำน่าดู แต่เพราะว่าเจ้าชะตามีลัคนาสถิตสถิระราศีและได้องค์เกณฑ์ที่ให้คุณจึงช่วยให้ครรลองชีวิตของเจ้าชะตายืนอยู่ได้อย่างมั่นคง ถึงจะมีช่วงครรลองชีวิตที่ตกลงก็จะมี พี่น้องเพื่อนฝูงหรือญาติมิตร เข้ามาช่วยสนับสนุนอุ้มชูให้กลับเข้ามาอยู่ในครรลองชีวิตที่เป็นปกติได้เสมอ ทำให้เจ้าชะตานี้ดำเนินชีวิตไปแบบมีบ้างไม่มีบ้าง มีครรลองชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลง แบบมั่นคงไปตลอด หากพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างองค์เกณฑ์กับราศีสามแบบแล้ว ท่านจะเห็นว่าความสัมพันธ์กับจรราศีจะให้คุณภาพขององค์เกณฑ์ที่สูงกว่าความสัมพันธ์แบบกับสถิระราศีและความสัมพันธ์กับทวิภาวะราศีลงก็ จะลดลงไปตามลำดับ แต่สิ่งที่สำคัญที่ท่านต้องไม่ลืมในฐานะที่จะอ่านดวงชะตา ก็จะต้องหมั่นเตือนตนเองไว้เสมอ ว่าในดวงชะตาของแต่ละดวงนั้น ก็ยังมีดาว อื่นๆอีกสิบดวง นะครับไม่ได้มีแค่เรื่ององค์เกณฑ์หรือดาวองค์เกณฑ์แต่เพียงอย่างเดียว เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายในการอ่านดวงชะตานั้นท่านก็ต้องอ่าน ดวงอื่นๆคือดาวอื่นๆนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆให้ครบด้วยเช่นกัน เรามาดูความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์กับเรื่องราวของราศีธาตุ ซึ่งในจักรราศีแต่ละราศีก็จะมีธาตุประจำราศีคือดินน้ำลมไฟตามที่ท่านได้ติดตามกันมาแล้วนะครับ และแต่ละราศีก็จะมีสัญลักษณ์ของแต่ละราศีที่สามารถจัดกลุ่มตามสัญลักษณ์ของราศีได้เป็นสี่กลุ่มด้วยกัน ท่านคงยังจำกันได้นะครับก็คือกลุ่มของนรราศีอัมพุราศีกีตะราศี กลุ่มปัสสาวะราศีซึ่งแต่ละกลุ่มก็จะมีความสัมพันธ์กับราศีธาตุ เช่นในกลุ่มของนรราศีก็มิถุนก็จะเป็นปลายธาตุลม ราศีกันก็จะเป็นปลายธาตุดินราศีตุลแม่ธาตุลมราศีธนูปลายธาตุไฟราศีกุมก็เป็นกลางธาตุลม กลุ่มอัมพุราศีก็จะมีราศีกรกฎที่เป็นแม่ธาตุน้ำราศีมังกรแม่ธาตุดินราศีมีนปลายธาตุน้ำ กีตะราศีก็จะมีอยู่ราศีเดียวเป็นธาตุน้ำอยู่กลางธาตุนะครับก็คือราศีพิจิก กลุ่มปัสสาวะราศีก็จะมีราศีเมษเป็นแม่ธาตุไฟราศีพฤษภเป็นกลางธาตุดินแล้วก็ราศีสิงห์ซึ่งเป็นกลางธาตุไฟ ความสัมพันธ์ของราศีธาตุกับองค์เกณฑ์เราจะพิจารณาเป็นสองประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือจะพิจารณาว่าลัคนาที่ได้องค์เกณฑ์นั้นสถิตที่ราศีธาตุอะไร การส่งผลต่อเจ้าเจ้าชะตาก็จะเป็นไปตามลักษณะของธาตุนั้น ถ้าเป็นธาตุไฟก็จะส่งผลรุนแรงรวดเร็วเหมือนไฟที่เผาผลาญได้อย่างเร่าร้อน ถ้าเป็นธาตุดินก็ส่งผลให้มีความหนักแน่นทนทานและมีความสงบ ถ้าเป็นธาตุลมก็จะส่งผลให้เกิดความคล่องตัวรวดเร็ว ให้ผลไม่ล่าช้า ถ้าเป็นธาตุน้ำก็จะให้ความเยือกเย็น สดชื่น มีการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงได้ตลอด นอกจากนั้นก็จะพิจารณาว่าที่ลัคนาสถิตนั้นเป็นราศีธาตุระดับไหน คือเป็นต้นธาตุ กลางธาตุ หรือปลายธาตุ ถ้าเป็นต้นธาตุก็จะมีระดับคุณภาพที่สูงกว่ากลางธาตุและปลายธาตุลงไปเป็นตามลำดับนะครับ ประเด็นที่สองก็คือการพิจารณาจากดาวตนุลักษ์ว่าไปสถิตที่ราศีธาตุใดเป็นราศีธาตุในระดับไหน เมื่อพิจารณาดาวตนุลักษ์ร่วมกับลัคนา ท่านสังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นราศีธาตุเดียวกันและเป็นราศีแม่ธาตุ หรือว่าเป็นราศีแม่ธาตุนะครับ ก็จะจัดอยู่ในระดับที่ดีมาก ถ้าลัคนาสถิตในราศีแม่ธาตุ แต่ดาวตนุลักษ์ไปสถิตที่กลางธาตุหรือปลายธาตุ ก็จะมีระดับคุณภาพที่ลดหย่อนลงไปตามลำดับ เคล็ดลับของการพิจารณานะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างองค์เกณฑ์กับราศีธาตุก็คือ ให้ท่านพิจารณาลัคนาที่ได้องค์เกณฑ์ก่อน ว่าเป็นองค์เกณฑ์ที่ที่ราศีธาตุอะไรระดับไหน ซึ่งจะเป็นตัวบอกถึงระดับคุณภาพขององค์เกณฑ์ และมาพิจารณาว่าดาวตนุลักษ์ไปสถิตอยู่ที่ราศีธาตุไหน ถ้าไปสถิตในราศีธาตุคู่มิตรกันก็จะส่งเสริมให้ดี แต่ถ้าไปสถิตที่ราศีธาตุ ที่เป็นคู่ศัตรูกัน ก็จะลดหย่อนลดทอนคุณภาพขององค์เกณฑ์ให้ด้อยลงไป ลองศึกษาจากตัวอย่างของดวงชะตาสองดวงที่ยกมาให้ท่านพิจารณา ก็จะเห็นระดับคุณภาพ ที่ชัดเจนแตกต่างกันนะครับ สุดท้ายลงมาพิจารณาความสัมพันธ์ขององค์เกณฑ์กับดาว ดาวจริงๆแล้วก็เป็นตัวที่สำคัญที่สุดในเรื่องขององค์เกณฑ์ด้วยเหตุผล สองประการด้วยกันนะครับ ประการแรกดาวเป็นตัวกำหนดให้เกิดองค์เกณฑ์ขึ้นมาได้ตามกฎขององค์เกณฑ์ที่ว่าลัคนาสถิตราศีประเภทไหนต้องมีดาวไปสถิตภพใดถึงจะได้องค์เกณฑ์นั่นคือความสำคัญของดาวในองค์เกณฑ์ เหตุผลประการที่สองก็คือดาวเป็นตัวบอกว่าองค์เกณฑ์ที่ได้ให้อะไรกับเจ้าชะตาให้มากหรือให้น้อยแค่ไหน โดยพิจารณาว่าดาวที่ได้องค์เกณฑ์นั้น มีคุณสมบัติและหน้าที่อะไร ก็จะส่งผลต่อครรลองชีวิตของเจ้าชะตาตามคุณสมบัติและหน้าที่นั้นๆ ในเรื่องขององค์เกณฑ์กับดาวมีกฎที่สำคัญซึ่งกำหนดไว้กฎหนึ่งว่า ดาวที่ได้องค์เกณฑ์จะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าดาวอื่นๆในดวงชะตา ก็คือดาวนั้นจะไม่ให้โทษ แก่ลัคนาถึงแม้จะไปตกในตำแหน่งที่เสียนะครับ แต่กฎในเรื่องนี้ก็จะมีข้อยกเว้นอยู่ ก็คือว่าในปีใดถ้าดาวที่ได้องค์เกณฑ์ไปทำหน้าที่เป็นกาลกินีจรในทางทักษา หรือในปีนั้นอายุจร ย่างเข้าสู่ความเป็นคาดทางกาลจักรที่มีอยู่ สี่กลุ่มนะครับก็คือนละโสโลอัมพุภุมโมกีตะอสุรินโทและ ปัสสวะชีโวซึ่งเราก็คงจะได้ศึกษากันต่อไปใน ตอนหน้าๆนะครับ อภิสิทธิ์ที่มีอยู่นั้นก็จะหายไปดังนั้นโหรที่อ่านดวงชะตาเรื่ององค์เกณฑ์จึงต้องระมัดระวังรอบคอบเอาไว้ด้วยนะครับ การให้คุณของดาวที่ให้องค์เกณฑ์นั้นท่านพิจารณาไปตามลำดับดังนี้ ก็คือ ดาวอะไรได้องค์เกณฑ์บ้าง ท่านต้องตรวจดูเพราะหลายดวงชะตาก็จะมีดาวหลายดวงที่ได้องค์เกณฑ์ และดาวที่ได้องค์เกณฑ์นั้นมีคุณสมบัติอย่างไรและทำหน้าที่อะไรในดวงชะตานั้น ดาวที่ได้องค์เกณฑ์นั้นมีความเข้มแข็งหรืออ่อนแอในตำแหน่งที่สถิตอยู่ ลองดูจากตัวอย่างนะครับเราจะเห็นว่าพระอาทิตย์ ได้ องค์เกณฑ์สถิตราศี ธนู ได้มาตรฐานยาจกโชค ถ้าตามดวงธรรมดา ก็จะบอกได้ว่าดวงชะตานี้กว่าจะได้อะไรก็คงต้องร้องขอหรือ พึ่งพาคนอื่นต้องเหน็ดเหนื่อยแต่เมื่อได้องค์เกณฑ์ก็ไม่ต้องไปร้องขอจากใครนะครับ แค่ลงมือทำด้วยตัวเองก็สามารถ ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้มา เพราะพระอาทิตย์ได้อภิสิทธิ์ตามกฎขององค์เกณฑ์จึงไม่ต้องไปเป็น ยาจกโชคนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆขององค์เกณฑ์นะครับ เช่นสิ่งที่ท่านได้จะเป็นเรื่องราวของอะไรก็คือดูตาม คุณสมบัติของดาวนะครับว่าดาวที่ได้องค์เกณฑ์มีคุณสมบัติ อย่างไรทำหน้าที่อะไร ก็จะเป็นตัวบอกว่าองค์เกณฑ์นั้นให้ประโยชน์กับท่านในเรื่องอะไรนั่นเองนะครับ จากเรื่องราวขององค์เกณฑ์ทั้งสามตอนที่ผ่านมาสำหรับผู้ที่สนใจติดตาม ขอให้ท่านลองนำกลับไปทบทวน บ่อยๆนะครับท่านจะได้ทำความเข้าใจในเรื่ององค์เกณฑ์ได้ดีขึ้น ซึ่งก็จะทำให้ท่านสามารถอ่านดวงชะตาพยากรณ์เรื่องราวต่างๆในดวงชะตา ได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากขึ้น อย่างแน่นอน สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไร ก็เชิญท่านรอติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ